CONCEPT ที่ 50 นะครับ เป็นเรื่องการรบกวนสมดุลเรื่องนี้ง่ายเอามาเรียนก่อนเลยเนาะ ก็เขาจะให้สมการมาแล้วก็ลบบอกวิธีรบกวนมา แล้วก็ให้ดูว่าผลการรบกวนข้อใดถูกข้อใดผิด โจทย์อันนี้ลักษณะจะออกเป็นข้อใดกล่าวถูกต้องหรือจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ แล้วก็ให้สมดุลมาใช่ไหม ถ้ารบกวนสมดุลกอไก่ด้วยการเติมออกซิเจนแล้วจะส่งผลอย่างงุ้นอย่างนี้ ข้อสอบจะพูดมาอย่างเงี้ยเราให้เราพิจารณา แล้วก็ถามว่าข้อใดบ้างถูกต้อง choice ที่1กและขอ choice ที่2ขอและคออะไรอย่างเงี้ยแนวๆนี้นะครับ ก็คือข้อสอบไม่ยากแต่ว่าต้องอ่านเยอะแล้วก็พิจารณาหลายๆอัน แต่ไม่ยากแบบนี้ต้องควรเก็บไว้นะครับ ไม่ควรทิ้งอ่ะทีนี้เดี๋ยวข้อนี้ครูจะเฉลยแบบด้านข้างนี้แล้วกันเนาะ มีอะไรบ้างรบกวน ก็บอกว่าให้พิจารณา4สมการนี้ แล้วก็รบกวนตามที่เขาบอกมาเนี่ยมี5อัน แล้วจะส่งผลรบกวนยังไงบ้าง ระบบไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวครูลอกมาเลยนะ ลอกนี้แล้วกัน อันนี้ข้อ1คือเติม ออกซิเจน อันที่2คือ เติม SO2 อันที่3คือ เพิ่มความดัน เพิ่ม P อันที่4คือ เพิ่มปริมาตร เพิ่ม V อันสุดท้ายคือ ใส่อะไรนะลืมนะ ใส่โลหะพรุนที่ดูดซับไฮโดรเจน ก็คือดึงไฮโดรเจนออกจากระบบถูกไหมเขาบอกใส่โลหะพรุนที่ดูดซับไฮโดรเจนได้ มันก็คือการ ดึงไฮโดรเจนออก ก็คือลด ไฮโดรเจนออกจากระบบเรามาดูผลการรบกวนกัน มี5อันพอดี ดูนะครับ เดี๋ยวครูเติมเป็นอย่างนี้เลยนะ กอไก่เลยเนี่ย เติมออกซิเจน เติมออกซิเจนก็คือเติมฝั่งซ้ายถูกไหม แล้วก็ไปทางขวา หลายๆคนก็จะรีบทำอย่างนี้เลยนะ เวลาเจอโจทย์ก็จะทำเลยเนี่ย ดูปุ๊บเติมปุ๊บ อย่าพึ่ง ห้ามรีบทำ ต้องเช็คก่อนว่ามันดุลมาหรือยัง เพราะถ้าสมการยังไม่ดุลเนี่ย มันจะพลาดได้ตอนเพิ่ม P ลด V ตรงนี้เนี่ย มันจะพลาดเลยเพราะเรายังไม่ดุลสมการนะครับดุลก่อน ใส่2ใส่2เนี่ยดุลแล้วเรียบร้อยอันนี้โอเค นะ ถัดมาอันนี้ดุลในการใส่2ตรงนี้โอเคนะ อันนี้ดุลยังไง ดุลยังนี้ ดุลแล้วเนาะ เพราะว่ามันพอดีเป๊ะอ๋อยังไม่ดุลต้องใส่ 2 HCl ถึงจะดุล อันนี้ดุลยัง อันนี้ดุลแล้วโอเคแล้วนะ อ่ะพอดุลสมการเสร็จแล้วค่อยมาพิจารณาการรบกวนครับ ถ้าลืมดุลสมการโอกาสผิดแล้วช้อยดักรออยู่แน่นอนครับ มีอย่างนี้ทุกปีนะครูเห็นมา2ปีติดกันละ อันนี้ครับ ถ้าเติม O ก็ไปทางขวาถูกไหมเวลาไปทางขวาแล้วก็ เขียนอย่างนี้ก็ได้ เขียนเส้นขวาให้ยาวกว่าเส้นซ้ายเนี่ยตามหลักที่ถูกต้อง บางคนจะเขียนแบบนี้เนี่ยไปทางขวา ก็ถูกแต่มันยังมีไปทางซ้ายอยู่ด้วยนะครับ มันเป็นสมดุล ให้เราเขียนเส้นขวายาวกว่าเส้นซ้ายนี่คือรบกวนแบบไปทางขวา ปรับระบบจะปรับตัวไปทางขวา เขาเรียกว่า equilibrium shift shift ไปทางขวานะใช้คำว่า shift เติม SO2 ครับ เติม SO2 เติม SO2 ก็ ไปทางขวาเหมือนกันถูกไหม เพราะเติมฝั่งซ้ายนี่ เพิ่ม P เพิ่ม P เพิ่ม P ก็ไปทางโม เพิ่มความดันก็ต้องไปทางโมน้อยถูกไหมครับ ก็ต้องไปทางขวา ลดเพิ่ม V เพิ่ม V ก็ไปทางโมมากถูกไหมก็ต้องไปทางซ้าย ไฮโดรเจนลดไฮโดรเจนหรือเติมไฮโดรเจนก็ตามไม่เกี่ยวกับสมการแรกนะครับ ไม่มีผล เขียนศูนย์ไปแล้วกัน ไม่มีผลเนาะเข้าใจง่ายดี ประมาณนี้บ้างครับ เติมออกซิเจนไม่เกี่ยว เพราะว่าไม่มีออกซิเจนในระบบ เติม SO2 ก็ไม่เกี่ยว เติมเพิ่ม P โมก๊าซฝั่งนี้เป็น2โมลนี้ก็2โมลก็ไม่เกี่ยว ไม่มีผลเลยครับ เพราะปริมาตรกับความดันไม่มีผลต่อระบบที่2เลย ลดไฮโดรเจนครับ ดึงไฮโดรเจนออก เพราะเราใช้โลหะที่มีความพรุนในการดูดซับไฮโดรเจน ไฮโดรเจนก็จะหายไปจากระบบไปอยู่ในรูพรุนของโลหะนั้น มันก็จะปรับตัวมาทางซ้ายถูกไหม งั้นระบบที่2รบกวนได้แค่ลดไฮโดรเจนโดยการใส่โลหะที่มีความพรุนไป ถัดมาครับอันนี้ เติม O2 O2 ไม่เกี่ยว เติม SO2 เติมฝั่งนี้ เติมฝั่งขวาสมดุลปรับทางซ้าย นะทำได้นะแบบนี้ ทวนไปด้วยกันเลย ถัดมาครับ เพิ่ม P เพิ่ม P ต้องไปทางโม โมไหน โมน้อยถูกไหมอันนี้3โมอันนี้2โมก็ต้องไปทางซ้าย เพิ่ม V ไปทางโมมากครับ ก็ต้องไปทางขวา ตอบพร้อมกันในใจนะตอบในใจตามทันครูไหม ลดไฮโดรเจนครับ ไฮโดรเจนไม่เกี่ยวกับข้อนี้ก็ไม่มีผล อ่ะอันสุดท้ายลองทำเองสิ นะ เร็ว ทำให้เสร็จก่อนครูตอบเพราะมันง่ายมาก เติมออกซิเจนครับ ไม่มีผลถูกไหม เติม SO2 ไม่เกี่ยวกับระบบนี้ เพิ่ม P เพิ่ม P ต้องไปทางโมน้อย โมก๊าซสองฝั่งเท่ากันไม่มีผล เพิ่ม V ไม่มีผล ดึงไฮโดรเจนออก มีผลไหม มีแล้วเข้าไปทางขวา ไฮโดรเจนดึงทางฝั่งผลิตภัณฑ์ออก สมดุลปรับไปทางขวา งั้นข้อนี้ง่าย จริงๆในข้อสอบก็ง่าย แต่มันต้องดูหลายๆอันนะครับ แล้วก็มาเลือก choice นั่นเอง งั้นข้อนี้ผ่านเนาะ